สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมภ์นั้นในช่วงของเดือนธันวาคมในตรงนี้นั้นจะเป็นอย่างไรเนาะ มาดูตัวตนของคุณก่อนเลยนะคะ ได้ Ace of Swords นะคะ Ace of Pentacles The World แล้วก็ Ace of Swords Seven of Swords นะคะ ในตรงนี้นะคะเรามองว่าชาวราศีกุมภ์กำลังมีการตัดสินใจในเรื่องของการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น หรือมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในทางด้านอารมณ์ของคุณนั้นมีความกังวลใจนะคะ คุณมีความระแวง มีความไม่มั่นใจในทางด้านอารมณ์ หรือกำลังคิดว่าฉันไม่มั่นใจ ฉันจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างซะแล้วว่า เพื่อที่จะให้เกิดการมั่นใจเกิดขึ้นนะ เพราะว่าในตรงนี้เรามองเห็นถึงว่า มันมีการบางสิ่งบางอย่างในตรงนี้มันทำให้ ทำให้คุณนั้นน่ะ ไม่มั่นใจ นะคะ มีความ ประมาทเกิดขึ้น คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะให้มีมีความมั่นใจกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าในใจของเขาคนนั้นนั้นเป็นอย่างไรนะคะ Queen of Wands Six of Wands Two of Swords Three of Wands Two of Cups ในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึงว่าในใจของเขานั้นก็เฝ้าดูเฝ้าสังเกตการณ์ว่าคุณนั้นนั้นในช่วงนี้นั้นเป็นอะไร เขาก็มองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ ถามว่าคุณนั้นระแวงในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณเขาเองก็เช่นกันนะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นจำเป็นต้องหันหน้าพูดคุยแล้วก็สื่อสารกันให้ดีๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ แต่ถามว่าตัวเขานั้นมีความ อ่า รู้สึกดีกับคุณไหม เขาชอบคุณอยู่นะคะ มีความรู้สึกชอบ มีความรู้สึกดี มีความหวังดีกับคุณอยู่ และเขาต้องการอยากจะไปต่อกับคุณ แต่ว่าตัวคุณในตอนนี้อาจจะมีโลกส่วนตัว หรืออาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อน ให้เขารอก่อนในตรงนี้ เหมือนกับจะประมาณว่าฉันต้องการไป อ่า สร้างฐานะก่อนนะ ไป อืม ไปทำหน้าที่นี้ก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเหมือนกับว่าฉันจะต้องไปสร้างเงินสร้างงาน หรือไปสร้างอนาคตก่อน ให้คุณรอก่อนได้ไหม มีระยะเวลาให้เขารออะไรตรงนี้ ส่วนเขาบอกว่า โอเค ฉันรอได้ แต่ทำไมฉันต้องรอล่ะ เราไปพร้อมกันได้ไหม ทำไมเราถึงไปพร้อมกันไม่ได้ ทำไมคุณถึงไม่ให้เราไปด้วย อะไรประมาณนี้ แต่ถามว่ารอได้ไหม รอได้ แต่ว่าก็มีความใจร้อนที่อยากจะพัฒนา มีความกังวลลังเลว่า เอ๊ะ เขา คุณยังชอบเขาอยู่ไหม ก็เขาชอบคุณอยู่ตรงนี้ เขายังต้องการคุณอยู่ตรงนี้ แล้วคุณน่ะ ยังต้องการเขาอยู่ไหม ยังต้องการไปต่อไหม หรือว่าคุณมีใคร ทำไมถึงต้องให้เขารอ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นอย่างไร Two of Pentacles King of Swords The Tower Three of Pentacles Nine of Wands แนวโน้มความสัมพันธ์ในตรงนี้เรามองเห็นถึงว่าตัวคุณเองหรือตัวเขาในตรงนี้มีแนวโน้มที่จะ ลังเลต่อการตัดสินใจ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือจะยังไงต่อ จะไปก็ตัดไม่ได้ จะอยู่ก็ไม่มีความสุข นั่นเป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งอยากจะทำอีกอย่างหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็ ดูเหมือนกับว่า ทำ ก็ทำไปสิ เราก็จะนั่งดูอยู่ตรงนี้ อะไรประมาณนี้ เหมือนกับประมาณเหมือนกับว่า ตัวคุณต้องการที่อยากจะทำงาน ต้องการความเป็นส่วนตัว ส่วนตัวเขาบอกว่า อ้าว ไม่เป็นไร เรานั่งดูคุณอยู่ตรงนี้ก็ได้ นั่งมองหน้ากัน เราก็ดูคุณทำงาน คุณก็ทำงานของคุณไป แต่คุณเองไม่มีความสบายใจกับการที่จะให้เขานั้นนั่งดูหรือ เอ่อ ไม่สะดวกใจต่อการที่จะให้เขานั่งดูหรือ หรือเห็นคุณทำงานอยู่ในตรงนั้น เหมือนกับว่าคุณนั้นต้องการ อ่า พื้นที่ส่วนตัวหรือการเป็นส่วนตัวในการที่จะนั่งทำงานในตรงนี้ ไม่สะดวกให้เขานั่งในพื้นที่ที่เดียวกับคุณในตรงนี้เนาะ มันก็เลยมีความเหมือนกับ อ่า ระแวง มีความเหมือนกับ เอ๊ะ ทำไมมีความน้อยใจ มีความที่รู้สึกเหมือนกับขัดจิตขัดใจกันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์จะเป็นออกแนวลักษณะประมาณนี้เนาะ จะเป็นลักษณะที่เหมือนกับ เหมือนอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่ทำไม่เต็มที่ เราก็เลยต้องการอยากจะให้เขานั้นห่างออกไปก่อน แล้วก็ขอเวลาในตรงนี้ในการที่จะ รีบทำหรือจัดการให้เสร็จลุล่วงด้วยดีในตรงนี้ แต่ถามว่าอยากจะตัดไหม ก็ไม่อยาก ก็ไม่ได้อยากจะตัด แต่ในเมื่อทำอะไรไม่ แล้วไม่สะดวกในตรงนี้ อยู่ด้วยกันแล้วดูเหมือนกับจะขัดขัดกันในตรงนี้ ก็ดูเหมือนกับจำเป็นจะต้องจบในตรงนี้ ถามว่า จะอยากจบไหม ไม่ได้อยากจบ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คืออยากจะทำงานน่ะ จะมานั่งดูอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องนะ ในประมาณนี้นะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าจะทำยังไงก็ได้ หาวิธีทางใดก็ได้ เพื่อที่จะให้เขานั้นออกไปก่อน ออกไปก่อน ให้รอก่อน แต่ถ้ารอไม่ได้ก็จะมีใหม่ในตรงนี้ก็แล้วแต่ ก็เคารพการตัดสินใจของเขา อะไรจะประมาณนี้ทำนองนี้อะนะ อืม ก็จะออกแนวทำนองว่า ฉันยังรักคุณอยู่นะ ฉันยังโอเคกับคุณอยู่นะ ยังต้องการจะไปต่อ แต่อยู่ตรงนี้ก่อนนะ รอก่อนนะ ฉันทำงานก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วไปหา อะไรประมาณนี้ทำนองนี้นะคะ จะลักษณะนั้นแต่เขาบอกว่าไม่ ไม่เป็นไร เราอยู่ตรงนี้ เราดูคุณได้ เรารอได้ มันเหมือนเป็นการถกเถียงกัน นะคะ มันเป็นเหมือนการถกเถียงกัน อีกคนหนึ่งใช้ ใช้อารมณ์ไม่ยอม อีกคนหนึ่งใช้เหตุและผล ก็คือพูดง่ายๆว่าเหตุและผลของคุณในตรงนี้ก็มีครึ่งหนึ่ง อารมณ์ก็ครึ่งหนึ่ง แต่ของเขาเนี่ยจะเป็นอารมณ์ล้วนๆเลยในตรงนี้นะ อืม มันก็เลยกลายเป็นว่าพูดคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ก็เลยจำเป็นที่ต้องจำต้องจบ นะคะ อืม จำต้องจบหรือแยกกันก่อนในตรงนี้ แต่เราบอกได้เลยว่าการจบในครั้งนี้มันเป็นการหักดิบ มันเป็นการที่ดูเหมือนกับหัก หักจิตใจนะ มันเป็นการที่ดูเหมือนกับทำร้ายจิตใจ ทั้งๆที่ว่ายังต้องการกันอยู่ ยังรักกันอยู่ แต่จำเป็นที่ต้องมาทำร้ายจิตใจกัน หรือต้องจบกันไปอย่างนี้นะคะ อืม นะคะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วต้อง ต้องแยกย้ายกันไปก่อนแล้วสถานการณ์จะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ อันนี้ดูให้เพิ่มเติมนะ อืม Five of Swords นะคะ อืม Two of อ่า Six of Cups The Hermit นะคะ แล้วก็ Four of Wands Eight of Wands คือมันมีความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าไม่สามัคคีกัน คืออีกฝ่ายหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมใจ ไม่ช่วยเหลือ ไม่สามัคคีในตรงนี้ แต่ว่ามีความผูกพัน ไอ้ตรงนี้แล้วในตรงนี้นะคะ คือจะมีการเรียนรู้ จะมีการนิ่ง เพื่อที่จะสอนอะไรบางสิ่งบางอย่าง สอนให้รู้จักถึงความมั่นคง สอนถึงการพัฒนา คือจะเป็นเหมือนกับว่าคุณ คุณกับเขาในตรงนี้จำเป็นต้อง อ่า ผ่านบททดสอบในตรงนี้ก่อน มันจะมีบท บทเรียน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เรียนรู้ก่อนนะ คุณจำเป็นต้องเรียนรู้บททดสอบนี้ให้ได้ว่า อ่า จริงๆแล้วอะ ตัวคุณและตัวเขาอะมีความต้องการกันนะ แต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องพบเจอสิ่งนี้ก่อน เพื่อจะได้รู้จริงๆว่า อ้าว ความครอบครัวในตรงนี้จะต้องเดินหน้าอย่างไร เส้นทางไหน พัฒนาไปได้อย่างไร แล้วเราจะต้องเรียนรู้ด้วยว่าความสัมพันธ์ในตรงนี้เราจำเป็นจะต้องสามัคคี แต่ถ้าเราไม่สามัคคีกันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะ ก็จะต้องแยกกันก่อน ก็ต้องจบกันไปก่อน แต่ถ้าเรามีความสามัคคี พร้อมกับความผูกพัน ความรู้สึกดีในตรงนี้ มันจะทำให้ อ่า ก่อเกิดความเป็นความมั่นคงและครอบครัวและพัฒนากันไปต่อได้นะคะ จำเป็นต้องมีความนิ่งกันเข้ามา จำเป็นจะต้องนิ่งเพื่อเรียนรู้ มีบททดสอบ มีบทลงโทษ อย่างลงตัว อย่างโอเค อย่างสมดุลนะคะ ในตรงนี้เนาะ เรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นจำต้องแยกกันก่อน เรียนรู้กันก่อน แล้วก็ได้รับบทเรียนกันก่อน จึงได้กลับมาและก็มั่นคงกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ในตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณ อืม Romantic Feeling นะคะ Engagement นะคะ Soulmate นะคะ Reconciliation New Love นะคะ อ่า อย่างที่เราบอกเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดทีเดียวแล้วก็เราอ่านให้ฟัง Knowledge Soul Love Let's go Divine Masculine Soul Matching คือในตรงนี้นะคะ จริงๆนะ ก็คือคุณยังมีความสุข ยังมีความรู้สึกดี ยังมีความซาบซึ้ง มีความชื่นฉ่ำอยู่ในจิตใจ ยังมีความรู้สึกดี ยังมีความต้องการที่อยากจะอยู่ด้วย ไปด้วย อยากคบหา อยากดูใจ อยากมีกันและกันอยู่ในตรงนี้อยู่นะคะ คุณเป็นคู่ soulmate กันนะคะ เป็นคนที่เฝ้าฝันรอคอย เป็นคนที่ตรงตามสเปคถูกใจเลย แต่อย่างไรแล้วคุณจำเป็นต้องห่างกันก่อน เพื่อที่จะกลับมาเป็น New Love ให้แก่กันในตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเป็น เอ่อ Soul Love ให้กับคุณ เป็นความรักดีๆให้กับคุณนะคะ ขอแค่ให้คุณนั้นเดินหน้าแล้วก็พุ่งตรงไปสู่เป้าหมายของคุณก่อนนะคะ จงเข้มแข็งเนาะ Divine Masculine ในตรงนี้เป็นพลังงานของเทพผู้ชายหรือองค์ผู้ชายในตรงนี้ ถ้าคุณนั้นมีเทพหรือมีพระ หรือมีเทวดาอะไรตรงนี้นะคะ ที่เป็นองค์ผู้ชายหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอยู่ที่คุณนับถืออยู่ในตรงนี้นะคะ ก็ให้ทำความเคารพ แล้วก็บูชาให้ดีๆนะคะ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้มันจะสามารถหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวให้กับคุณได้ และมันจะเกิดความมั่นคงในจิตใจ เป็นความรักที่ อ่า ที่ดี ไม่ toxic ให้กับคุณในตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป ถ้าชอบไม่ชอบอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ ตรงไม่ตรงอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ พูดคุยกันได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ